รวมทุนส่วนลดจะบอกลดนิดๆหน่อยๆคือหลายแสนเด้อ MBA นี่เผลอๆมีเกือบครึ่งล้านอยู่นะ และนี่คือมหาลัยของสตีเฟ่นโอปป้าค่ะ Lancaster University นะคะ ค่าครองชีพถูกเมืองปลอดภัย ranking ดีมีทุนให้และ offer คือไวมาก ตัวตึงสาย Accounting and Finance นะแบบติด top โลกเลย ปกติพี่ๆ Go Uni เนี่ยจะแนะนำแล้วก็ยื่นสมัครมหาลัยนี้ให้กับน้องๆที่อยากจะมาเรียนในที่ที่ ranking ดีด้วย แล้วก็อยากได้ทุนด้วย คือแบบ get ไหมบางบ้านก็ afford ได้แหละ แต่บางทีก็อยากมีstatus เด็กทุนด้วยซะหน่อยอะไรเงี้ย มันเป็นทุนได้เปล่าๆเลยนะทุกคนแบบไม่ต้องใช้คืน Lancaster เนี่ยติด top 10 หลายๆ subject เลยทุกคนในอังกฤษ เช่น Marketing Business Analytics Finance หรือด้าน Management เองเนี่ยก็ติด top 20 ของ UK เหมือนกัน น้องๆ Go Uni ที่มาเนี่ยก็ได้ทุนกันทุกคน ทีนี้ MBA ชีให้ทุนค่าเรียน 50%นะคะ 16,000 ปอนด์เงี้ย คณะอื่นๆเนี่ยก็มีแบบส่วนลดยุกยิกเพิ่มให้อีกคนละแบบหลักพันปอนด์อะ MBA นี่เผลอๆมีเกือบครึ่งล้านอยู่นะ เกรดที่ require สำหรับได้ทุนเนี่ยในหลาย ๆ คณะก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะทุกคน บางคณะคือ GPA 2.9 ขึ้นไปก็คือมีสิทธิ์ได้ทุนละ ใครที่เล็งๆ U feel feel นี้อยู่เนี่ย DM หาพี่ๆ Go Uni ได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ